ร้านทองข้างวัด เมื่อพ่อแม่ของกันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เขาได้รับมรดกเป็นร้านทองเก่าแก่ข้างวัดเจดีย์งาม ร้านที่ครอบครัวเขาเปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี กันไม่เคยสนใจธุรกิจครอบครัว เพราะเขาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ในกรุงเทพ แต่เมื่อต้องกลับมาจัดการร้าน เขาค้นพบว่าร้านทองแห่งนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิด วันแรกที่การเปิดร้าน ลูกค้าคนแรกเป็นหญิงชราผมหงอกขาว เธอเดินเข้ามาพร้อมยิ้มอ่อนโยน ขอดูสร้อยคอทองคำแท่งที่แขวนในตู้ เมื่อการหยิบออกมาให้ดู หญิงชราพยักหน้าพึงพอใจ แล้วยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ แต่เมื่อการมองเงินในมือ เขาพบว่าเป็นเงินธนบัตรแบบเก่าที่เลิกใช้แล้วนานหลายสิบปี กันยกหน้าขึ้นมองหาหญิงชรา แต่เธอหายไปแล้ว ประตูร้านยังคงปิดสนิท ไม่มีเสียงฝีเท้าหรือเสียงประตูเปิดปิด กันรู้สึกขนลุกซู่ แต่เขาคิดว่าอาจเป็นเพราะความเครียดจากการสูญเสียพ่อแม่ ช่วงเย็นวันนั้น การปิดร้านแล้วเดินไปทำบุญที่วัดข้างๆ เขาเล่าเหตุการณ์แปลกให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อหน้าเก่าผู้เป็นเจ้าอาวาสมานานกว่า สามสิบ ปี ฟังแล้วถอนหายใจ หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า ร้านทองของครอบครัวกันตั้งอยู่บนที่ดินที่เคยเป็นบ้านของนางแก้ว หญิงม่ายผู้ทำธุรกิจค้าทองในสมัยโบราณ นางแก้วมีลูกสาวชื่อมณี เป็นหญิงสาวงามที่ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างแย่งชิงกัน แต่มณีรักชายหนุ่มยากจนชื่อสมบัติ นางแก้วไม่เห็นด้วยกับความรักนี้ เพราะกลัวว่าลูกสาวจะต้องลำบาก คืนหนึ่ง มณีและสมบัติวางแผนจะหนีไปแต่งงานกัน แต่นางแก้วรู้เข้า เธอใช้เงินจ้างคนร้ายให้ฆ่าสมบัติเสีย เมื่อมณีทราบข่าว เธอเศร้าโศกจนเจ็บป่วยและเสียชีวิตตามไปในไม่ช้า นางแก้วเสียใจมาก เธอเก็บเงินทองทั้งหมดไว้ในบ้าน แล้ววางยาพิษฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นไม่นาน คนในหมู่บ้านพบว่าเงินทองของนางแก้วหายไปหมด เหลือแต่บ้านเปล่าร้าง เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานที่คนแก่ๆในหมู่บ้านเล่าสืบต่อกันมา หลวงพ่อบอกกันว่า เมื่อปีที่แล้วยังมีคนเห็นผีผู้หญิงเดินไปมาในบริเวณร้านตอน